หัวข้อถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้าง API key แล้วก็ secrete key บน Binance กันนะครับ ทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ให้เข้ามาที่ Binance นะครับ ใครที่ยังไม่มีบัญชี Binance ให้ไปสมัครให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ส่วนใครที่มีแล้วก็ให้ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ผมจะทำการล็อกอินเนาะ อ่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยนะ อันนี้ผมก็ได้ทำการล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ใน Binance นะครับก็จะมี Account สอง ประเภทนะครับ ก็คือ Account หลักแล้วก็ Sub Account เนาะตัวนี้นะครับ เราสามารถใช้ได้ทั้งสอง Account เลยนะครับ ก็คือ Main Account ก็ได้นะครับ หรือใครจะใช้ Sub Account ก็ได้นะครับ ในที่นี้นะครับ ใครที่ยังไม่เคยเทรดเนาะ ผมแนะนำให้ใช้ Sub Account ก่อนเพื่อเป็นการ test เนาะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปสร้าง Sub Account กันก่อนนะครับ แต่สำหรับใครที่มี Sub Account แล้วนะครับ ก็ข้ามขั้นตอนการสร้างไปได้เลยนะครับ วิธีการสร้าง Sub Account นะครับ เดี๋ยวเราไปหน้าแรกกันก่อนนะครับ เผื่อใครหาหน้านี้ไม่เจอเนาะ สมมุติเราอยู่ที่หน้าแรกของ Binance นะครับ คลิกมาที่ตรงนี้นะครับ โลโก้ของ Binance นะ มันจะวิ่งมาที่หน้าแรกนะครับ ให้เราไปที่ตรงนี้นะครับ ไอคอนตรงนี้นะ จากนั้นนะครับเลือกมาที่ Dashboard นะครับ คลิกไปเลยนะ มันก็จะวิ่งมาที่หน้านี้เนาะ จากนั้นให้เรามองไปที่เมนูด้านซ้ายมือเนาะ มันจะมีคำว่า Sub Account นะครับ ให้เราคลิกไปเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยสร้างเลยนะครับ มันจะให้ activate ก่อนนะ ให้เราคลิกปุ่มนี้นะครับ activate คลิกไปเลยนะ จากนั้นนะครับให้เราคลิกไปที่ตรงนี้นะครับ create sub account นะครับ คลิกไปเลย ตรง sub account type นะครับ ให้เราเลือกเป็น create with email นะครับ จากนั้นนะครับให้เราใส่อีเมลอีกอีเมลหนึ่งนะ ที่ไม่ใช่อีเมลหลักนะครับ เป็นอีเมลอื่นอะไรก็ได้นะครับ ให้เราใส่ไปเลยนะใครที่ยังไม่มีอีเมลอื่นนะครับ ให้ไปสมัครอีเมลก่อนเนาะ แล้วค่อยมาทำตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่ password นะครับ ใส่สองช่องเหมือนกันเลยนะ อ่ะ password not match อ่ะ เดี๋ยวผมใส่ใหม่นะครับ หลังจากที่เราใส่ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกที่ create sub account เลยนะ จากนั้นนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ get code นะ จากนั้นเราเข้าไปที่อีเมลของเรานะ ที่เราเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้ เข้าไปเขาเดี๋ยวเขาจะส่งโค้ดไปให้นะครับ แล้วเราเอาโค้ดตัวนั้นนะครับ มากรอกที่ตรงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดในโทรศัพท์มือถือนะ อาจจะไม่ได้ขึ้นจอให้ดูนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ใส่ตัว Authenticator ของอีเมลหลักเรานะครับ ไอ้ตรงนี้มันจะมีเวลาด้วยนะ ใครที่ทำไม่ทันก็ทำใหม่นะครับ อ่ะจากนั้นก็กด confirm ได้เลยเนาะ เราก็จะได้ sub account มาแล้วนะครับ sub account นี้เราสามารถใส่โน้ตได้นะครับว่าเราจะให้ sub account เนี่ยทำอะไรนะครับ หรือเป็นอะไรนะ ตัวนี้ผมจะสร้างเป็นบอทนะครับ bot farming ศูนย์หนึ่ง แล้วกันนะครับ จากนั้นก็กด confirm ได้เลยเนาะ ส่วน config ตรงนี้นะครับ ใครอยากจะปรับก็มาปรับที่ตรงนี้นะครับ จุด สาม จุดตรงนี้นะครับ สมมุติว่าผมต้องการให้ account นี้ switchable ได้เนาะ ก็ให้คลิกที่ตรงนี้นะครับ enable switch นะครับ คลิกไปเลยนะ ถ้าผมจะ enable future นะครับ ก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ enable future นะ นี่ แล้วก็กด confirm ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราได้ sub account นะครับ เราจะไปสร้าง API นะครับ เพื่อที่เราจะเอาตัว API key แล้วก็ secrete key เนาะ ให้เราคลิกไปที่ตรงนี้นะครับ API Management นะครับ คลิกไปเลย จากนั้นนะครับให้เราทำการคลิกตรง Create API นะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้เป็น System Generated นะครับ จากนั้นกด Next ได้เลยนะ จากนั้นให้เราเลือก Sub Account นะครับ เป็น Sub Account ที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้นะครับ อ่ะผมก็จะเลือกเป็นอีเมลนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ API key นะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็น bot farming นะครับ F A R M I N G ศูนย์หนึ่ง นะครับ จากนั้นกด next ได้เลยนะ ไอตัวยืนยันตัวนี้นะครับ ก็แล้วแต่ว่า Account หลักเราเซตเป็นอะไรนะครับ ตัวนี้ผมเซตเป็น สอง ตัวนะครับ ก็คือมี Authenticator แล้วก็มีอีเมลด้วยนะครับ ก็ให้เรากดไปทีละอันเลยนะครับ ผมจะกดตัว Authenticator ก่อนนะ กดไปเลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวรหัสนะครับ อันนี้ผมเปิดในมือถือนะ อาจจะไม่ได้ขึ้นจอให้ดูนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะ ต่อไปเป็นอีเมลนะครับ ผมก็จะเข้าอีเมลในตัวมือถือผมนะครับ Binance เขาก็จะส่งโค้ดมาให้เนาะ ผมก็ต้องเอาโค้ดมาใส่ตรงนี้นะครับ อ่ะยังไม่ส่งมาเนาะ อ่ะส่งมาแล้วนะครับ เจ็ดหกสองศูนย์เจ็ดสาม นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะได้ API key แล้วก็ secrete key ตรงนี้นะครับ ซึ่งไอ้ key ตรงนี้นะครับ ห้ามให้ใครเห็นนะครับ เราต้องรู้คนเดียวเท่านั้นเนาะสำหรับตัว secrete key นะครับ เราจะเห็นแค่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับ ตอนที่เราสร้างใหม่เนาะ ตัวนี้นะครับ ให้เราทำการ backup ไว้นะครับ อาจจะ Copy ไว้หรือถ่ายรูปไว้อะไรก็ได้นะครับ หรือจะจดใส่กระดาษก็ได้นะ เพราะหลังจากที่เรากด save ไปแล้วเนี่ย key ตัวนี้เราจะไม่เห็นอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ Copy Backup ไว้นะ อันนี้เป็น secrete key นะครับ API key เราก็ทำการคลิกที่ Copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็วางไว้นะครับที่ตรงนี้นะครับ ส่วน option ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำทีหลังนะ ตอนนี้เรายังไม่ต้องแก้อะไรเนาะ เอาแบบนี้ไปก่อนครับ จากนั้นนะครับก็กด save ได้เลยเนาะ แล้วก็ใส่ Authenticator นะ แล้วก็ Verify Email นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิกไปที่ Account Management เนาะ ถ้าเราต้องการจะแก้ไขนะครับ หรือว่าดู API key อีกทีนะครับ เราก็คลิกมาที่ API Management เหมือนเดิมนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการคลิก Modify ได้เลยนะครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ จะเห็นได้ว่าไอตัว secrete key เนี่ยเราไม่เห็นแล้วนะครับ มันจะเป็นดอกจันดอกจันเนาะ ฉะนั้นใครที่ลืมนะครับ ลืม backup ลืมจด ลืมอะไรนะครับ ต้องสร้าง API ใหม่นะครับ เราจะเห็นแค่ตัว API key ตัวนี้นะครับ secrete key เราจะไม่เห็นเนาะ อ่ะเดี๋ยวตัวนี้ผมย้อนกลับไปนะครับ